สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Gz STUDIO นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนปั้มไลค์นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาปั้มไลค์แต่จะเป็นพวกอีโมจินะครับ อย่างเช่นหัวใจนะครับ กดว้าวห่วงใยเป็นต้นนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะปั๊มนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับในส่วนของวิธีการปั๊มของผมนะครับ ผมรับประกันได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาปั๊มในส่วนของโพสต์นี้นะครับ ซึ่งมีในส่วนของคนกดไลค์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า คนนะครับ แต่ ยังไม่มีในส่วนของพวกหัวใจ พวกกดว้าว พวกห่วงใยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาปั๊มให้ทุกคนนะครับได้รับชมนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีส่วนของอีโมจิต่างๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาปั๊มเพิ่มนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะปั๊มนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมในส่วนของวิธีการปั๊มนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Gz STUDIO นะครับ และหากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากพร้อมแล้วเข้าไปรับชมในส่วนของวิธีการปั๊มอีโมจิกันได้เลยนะครับ ในส่วนของวิธีการปั๊มของผมนะครับ ผมก็จะปั๊มกับเพจตัวนี้นะครับ ซึ่งเพจตัวนี้เขาก็มีในส่วนของผู้ติดตามนะครับ มากถึง สองหมื่นแปดพัน คนเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของพวกรีวิวต่างๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการติดต่อแอดมินไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตอบแอดมินสักครู่นะครับ สนใจ ปั้มอิโมจินะครับ อีโมจิ Facebook ก็ส่วนของเพจตัวนี้นะครับก็เขามีบริการปั๊มหลายอย่างเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่นะครับเพิ่ม follow ไอ จี นะครับ เพิ่ม follow ไอ จี ต่างชาตินะครับ เพิ่มยอดไลค์นะครับ ยอดวิว ไอ จี นะครับ เพิ่มไลค์แฟนเพจ เพิ่มไลค์โพสต์ Facebook เพิ่มวิว YouTube นะครับ เพิ่ม sub เพิ่มผู้ติดตาม Line โอ เอ TikTok Twitter และเพิ่ม follow เพิ่มไลค์เพิ่มวิวทุกโซเชียลนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ปั้มอิโมจิ Facebook นะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของเพจก่อนนะครับ ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับ การปั๊มนะครับเขาจะไม่ใช้ส่วนของรหัสผ่านนะครับ ทีมงาน support นะครับ อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือสามารถปั๊มได้ตลอดเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของลิงก์การปั๊มนะครับ ใครที่สนใจอยากจะปั๊มด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถเข้ามากดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของเพิ่มอีโมจิ Facebook ต่างชาตินะครับ อย่างเช่นกดแสดงความรู้สึกทุกโพสต์นะครับ รักว้าวอานะครับเศร้าโกรธนะครับ ใช้แค่ลิงก์โพสต์เท่านั้นนะครับ แบ่งขั้นต่ำได้นะครับ อยู่ที่ สามสิบ โพสต์นะครับ ไม่ สามสิบ ต่อโพสต์นะครับ ไม่มีวันหมดอายุนะครับ เริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ สามสิบ นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ ความรู้สึก ห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อย สองร้อย นะครับ สามร้อย นะครับ ห้าร้อย และ หนึ่งพัน นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะลองปั๊มในส่วนของอีโมจิสัก สามร้อย ความรู้สึกดูนะครับ ก็จะมีหัวใจนะครับ กดว้าวและห่วงใยนะครับ ก็อย่างละ หนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ สนใจ ก็ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งใครที่สนใจนะครับ อยากจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวทิ้งในส่วนของช่องทางไว้ให้นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของพวกรีวิวต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามแอดมินได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับเขาก็มีนโยบายคืนเงิน นโยบายการคืนเงินนะครับหากไม่ได้รับยอดนะครับทำให้ทุกคนนะครับมั่นใจ และที่สำคัญนะครับ ร้านนี้นะครับเขาจดทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับ ตามกฎหมายมีตัวตนติดต่อได้นะครับ ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนำในส่วนของ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ไปชำระยอดก่อนสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมนะครับได้ทำการชำระยอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการชำระในส่วนของยอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินนะครับก็ให้เรานะครับส่งในส่วนของลิงก์รูปลิงก์โพสต์นะครับหรือลิงก์รูปที่เราต้องการจะปั๊มนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะปั๊มโพสต์นี้นะครับ มีในส่วนของไลค์นะครับอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าไลค์นะครับ เดี๋ยวมาเรามาปั๊มเพิ่มกันนะครับ ก็กดคัดลอกลิงก์ให้แอดมินและส่งได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่สนใจอยากจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางการปั๊มนะครับ หรือช่องทางการติดต่อนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถ เข้ามาติดต่อและสอบถามแอดมินได้นะครับแอดมินเขาเข้าบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเป็น เพจที่ปั๊มโดยถูกกฎหมายนะครับ และไม่ไม่ผิดกฎในส่วนของโซเชียลด้วยนะครับ บอกเลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเดี๋ยวจะทิ้งในส่วนของช่องทางไว้ให้นะครับนี่เลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีส่วนของพวกอีโมจิต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ หลังจากที่แอดมิน ปั๊มเสร็จนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมก็มาสรุปให้ทุกคนนะครับได้รับชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปไปนะครับ หลังจากที่แอดมินนะครับได้ทำการเริ่มปั๊มนะครับ หรือไม่ก็หลังจากที่แอดมินได้ทำการปั๊มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ จากที่รอนะครับประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็จากยอดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับแอดมินนะครับก็ส่งในส่วนของงานให้เรานะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินบอกว่าแถมให้ด้วยนะครับส่วนของตรงนี้นะครับนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้า Facebook นะครับ ว่าจะเพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับ เข้ามาในส่วนของหน้า Facebook นะครับ กดรีเซ็ตสักหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวลงมานะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ โอ้โห ถือว่าไวมากนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีเลยนะครับ ได้ ห่วงใยมา สามร้อยหกสิบหก ห่วงใยนะครับ ได้ว้าวมา สองร้อยหกสิบ นะครับ และได้หัวใจมา สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ถือว่าไวมากนะครับ ส่วนใครนะครับที่สนใจ อยากจะลองปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางนะครับของเพจปั๊มนะครับไว้ให้ทุกคนนะครับ ตอนนี้เขามีในส่วนของผู้ใช้งานนะครับมากถึง สองหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คนเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Gz STUDIO นะครับ และหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ